อยู่แล้วยังทำธุรกิจเพิ่มเติมไปอีก
ใช่ รวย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 อะค่ะ
จริงๆจริงๆพี่เอต้องดูแลคนเยอะนะคะ แล้วพี่เอรู้สึกว่าความขยันมันไม่มีความว่าหยุดนิ่งไงเนี้ยค่ะเหมือนกับก่อนหน้านี้พี่เอก็ไปบุกจีนไปดูโรงงานเองไปดูตลาดไปดูทุกอย่างแม้กระทั่งตอนการผลิตของเอซิเกตโคลลาเจนก็เหมือนกันค่ะพี่เอก็เดินตรวจเองทุกอย่างเองหมดเลยไปถึงสมุทรสาคร เพราะว่าบ้านอยู่สุขาห้าแต่โรงงานอยู่สมุทรสาครเราก็ไปอย่างเนี้ยค่ะเพราะมันเป็นความตั้งใจของพี่เอที่จะควบคุมในการผลิตเหมือนกับที่เวลาเราปั้นดาราเหมือนที่น้องกันพูดอะค่ะเราก็ดูแลทุกอย่างทุกขั้นตอนในการทำงานในนี้ค่ะการทำ product ก็เหมือนกันค่ะเราต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลเพราะว่ายิ่งอาหารที่เข้าไปในปากคือเราทานเข้าไปมันยิ่งเหมือนกับถ้าไม่ดีแล้วก็ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ ไม่ปลอดภัยจริงๆเราก็ไม่อยากให้คนอื่นได้ทานในนี้ค่ะเพราะว่าตัวเรารู้สึกว่าเราก็มีชื่อเสียงอะเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวการันตีให้ให้ให้คนที่ได้ทานแล้วรู้สึกแบบว่าเชื่อมั่นในตัวเราเราก็เลยต้องคุมเองทุกขั้นตอนกับทาง ดี โอ ดี Biotech ก็เข้ามาควบคุมด้วยกันเนี่ยค่ะซึ่งน่ารักมากช่วยกันผลิตตัวนี้กันขึ้นมาเนี่ยค่ะ
จุดเปลี่ยนที่อยากเป็นนักธุรกิจนะพี่คือเอาจริงๆก็คือรวยอยู่แล้วอะพี่รวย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 แล้วอยาก
ไอ้นั้นสาธุอะค่ะสาธุขอให้สมพรปากนะคะแต่รวยแล้วมันก็มันก็ต้องแบ่งปันนะคะบางทีพี่เอก็ดูแลคนเยอะเหมือนที่ทุกคนเห็นเนี่ยค่ะอย่างน้อยก็ถ้ามีตังขึ้นมาอีกก้อนหนึ่งสามารถทำอะไรได้อีกบ้างไอ้เนี้ยในความรู้สึกพี่เอนะคะพี่เอก็เลยต้องต้องทำงานเยอะๆเยอะๆไอ้เนี้ยค่ะพี่ก็ไม่อยากให้ทุกคนหยุดนิ่งนะคะเวลาเราเหมือนรู้สึกว่าถ้าเรารวยแล้ววันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นมาไอ้เนี้ยค่ะเราก็ไม่แน่ไม่นอนแต่ถ้าเราวันหนึ่งเรายังทำมาหากินอยู่พี่เอว่ามันก็ดีเพราะว่ามันก็เป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกเรามั่นคงไอ้เนี้ยค่ะใน
จริงๆพี่เอเขินไหมครับเวลาคนแซวว่ารวยรวยอยู่แล้วแต่ว่ายังทำหลายสิ่ง
เออไม่หยุดไม่หยุดทำ
ไม่ไม่ไม่เขินเลยค่ะนี่พี่เอยังไปเปิดแผงที่ในตลาดอเงินเพื่อจะขายของอยู่เลยค่ะพี่เอรู้สึกว่า
ขายอะไร
เหมือนกับขายส้มตำขายอะไรอะค่ะพี่เอเป็นคนที่เหมือนพี่อ้ำค่ะหยุดนิ่งไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะพี่เอรู้สึกว่า
ขายอะไรคะ
อะไรมันคือแรงบันดาลใจในการที่จะไปเปิดแผงส้มตำ
ไม่หยุด
เหมือนกับเหมือนกับใช้เงินมั้งคะเวลาเราใช้จ่ายเยอะเราก็ต้องต้องมี income เข้ามาอย่างเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจะไม่ต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็เลยต้องทำงานตลอดไปอย่างเนี้ยค่ะเหมือนน้องๆเห็นไหมคะทำงานมาตั้งแต่พี่เอเข้าวงการทุกวันนี้ก็ยังทำกันอยู่อย่างเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะเราก็เหมือนกันนะคะอารมณ์เดียวกันประมาณนี้ค่ะใช่ไหมคะเห็นหน้ากันมาเป็นยี่สิบปีแล้ว
พี่จะบอกว่าพวกหนูไม่เจริญ
ไม่ค่ะคือจะเดินเหมือนกันคือจะเดินเหมือนกันเจ๊กดีนตอนนี้ก็เป็นซุปตาท่านหนึ่งเลยเนี่ยค่ะเจ๊กดีนก็ยังมางานให้พี่เอเห็นไหมคะ
จริงๆจริงๆทำไมเราถึงกลับมาเปิดร้านส้มตำอีกครั้งหนึงทั้งๆที่เราก็มีอยู่แล้วที่ตามห้างอะไรอย่างเงี้ย
อัน อันนี้ยังไม่ได้เปิดค่ะแต่หมายถึงคิดไปในอนาคตไอ้เนี้ยค่ะ
แพลนไว้ใช่ไหม
plan ไว้ว่าอยากทำโน่นทำนี่อยากทำน้ำปลาร้าอยากทำทุกอย่างเลยไอ้เนี้ยค่ะเหมือนกับเราเรารู้สึกว่าเรามีความสามารถอะเราอยากใช้ความสามารถจนกว่าเราจะสิ้นลมหายใจไอ้เนี้ยค่ะพี่เอรู้สึกแบบนี้ค่ะ
พี่เอมูบ้างไหมคะแบบมันทำหลายอย่าง
อ๋อชอบเลยค่ะไปฮ่องกงไปอะไรก็มาไปทุกอย่างเลยค่ะพี่เอเหมือนเหมือนการมูก็คือเหมือนกับการได้ได้ได้รู้สึกสบายใจอย่างเนี้ยอะไรที่สบายใจก็ทำไปอย่างเนี้ยค่ะ
อย่างธุรกิจอันนี้ขอที่ไหนมาคะเขาบอกว่าแบบ
ก็ไปไหว้หลายๆที่อย่างเนี้ยค่ะก็ไหว้หลายๆที่อย่างเนี้ยค่ะนะคะ
อ่าก็ก็หมานๆนะพี่เนาะ
นะหมานหมานขอบคุณมากเลยค่ะ
เรื่อง
อ่าอ่าก็อันนี้
อีกคอยคอยขอเดี๋ยวขออีกเรื่องก่อนนะ
อันนี้สอบถาม
ได้เลยค่ะลูก
ที่เคยให้สัมภาษณ์ใช่ไหมว่าพี่อั้มเป็นผู้มีพระคุณที่พี่เอยกไว้อะไรอย่างเงี้ยถือว่าแบบเล่าถึงตั้งแต่อดีตจนมาถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยมีได้เพราะอั้มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ก็เหมือนวันหนึ่งที่ทุกคนรู้ว่าพี่อั้มเขาก็เข้าวงการตั้งแต่พี่เอเรียนมรังสิตอยู่ด้วยกันแล้ววันหนึ่งพี่อั้มก็แต่งตั้งพี่เอมาเป็นผู้จัดการพี่อั้มแล้วก็เหมือนกับพี่อั้มช่วยโน่นช่วยนี่ทำให้เราได้มีถึงวันนี้ขึ้นมาอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็รู้สึกว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ที่เหมือนยืนอยู่เคียงข้างกันตลอดแล้วก็แล้วเราซึ้งถึงถึงความรู้สึกที่ที่เขามอบให้ซึ่งจริงๆจำเป็นเขาไม่จำเป็นต้องมามาอะไรกับเราแบบนี้ก็ได้แต่แต่เขาเป็นคนใจกว้างให้โอกาสให้อะไรทุกอย่างไงเนี้ยแม้กระทั่งที่พี่เอมายืนเฉิดฉายอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเพราะอั้มพัชราภาเหมือนกันอย่างเนี้ยค่ะที่พี่เอเหมือนกับมีพื้นที่ให้ให้ได้แบบว่าทุกคนได้รู้จักไอ้เนี้ยถ้าไม่มีพี่อั้มก็ไม่มีวันนี้เหมือนกันอย่างเนี้ยค่ะ
พี่เอเห็นไหมว่าคำพูดอะไรนั้นมันกลายเป็นไวรัลในโซเชียลตอนนี้ที่คนเอาไปเป็นแบบตัวอย่างมากเลย
อันไหนคะ
ที่ที่พี่เอพูดอะ
<laughs> อันไหน
พูดว่าเข้า
ไม่อันนี้อันนี้พี่ขอโทษจริงๆดู
เข้าเข้าวงการได้จนมันจนไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ไม่อกตัญญูไม่อะไรอย่างเงี้ยรู้จักการใช้ตัวเอง
อ๋อ ค่ะจริงจริงๆคือจริงๆมันไม่ได้เปรียบเทียบกับชีวิตในวงการหรอกจริงๆมันเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเราเองบางครั้งเมื่อก่อนตอนเด็กๆเราก็อาจจะเกเรบ้างบางทีเราก็อาจจะไม่น่ารักกับพ่อแม่บ้างอย่างเนี้ยค่ะแต่เวลาวันหนึ่งเราโตขึ้นมาเราต้องเลี้ยงทุกคนเรามีลูกน้องเรามีอะไรแบบนี้ค่ะทำให้เราคิดถึงในอดีตในสิ่งที่เราผ่านมาแล้วเราก็รู้สึกว่าอันไหนที่ไม่ใช่เราก็ตามไปกลับไปแก้ทันเพราะพี่เอมีโอกาสได้กลับไปแก้ตัวอย่างเนี้ยค่ะเพราะพ่อแม่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ได้กลับไปตอบแทนบุญคุณอย่างเนี้ยค่ะนี่คือเป็นสิ่งที่พี่เอพูดมาจากความรู้สึกของพี่เอนะคะอย่างนี้ค่ะ
ในการอยู่ในวงการ
ความกตัญญูความแบบว่าไม่เคยลืมบ้านเกิดด้วยไหมคะพี่เอ
ใช่มันคือสิ่งสำคัญแล้วก็ยิ่งพ่อแม่ยิ่งยิ่งอายุมากขึ้นอย่างนี้ค่ะเราก็ภูมิใจทุกคนก็เหมือนกันแหละพี่เอว่าแค่เห็นบางทีความสำเร็จอะค่ะถ้าไม่มีใครมอง เหมือนไม่มีพ่อแม่มามองไอ้เนี้ยเราก็ไม่อยากสำเร็จอะไรเลยแต่เรารู้สึกดีใจที่เรายังมีพ่อแม่ได้ดูอยู่ไอ้เนี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่ทำให้เราต้องทำในวันวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะเขาเขายังมีโอกาสได้ดูเราอยู่ไอ้เนี้ยพี่ว่าทุกคนก็คงเป็นเหมือนพี่เอที่ที่ทำทุกวันนี้ก็เพื่อให้คนข้างหลังหรือคนต้นทางหรือคนกลางทางได้เห็นในความสำเร็จไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็เลยต้องต้องขยันต้องทำงานต้องอะไรแบบนี้ค่ะทุกๆอย่างไอ้เนี้ยยิ่งเรามีโอกาสเป็นประโยชน์กับคนอื่นเราก็รู้สึกว่าตัวเราตัวเราก็เป็นประโยชน์ไอ้เนี้ยค่ะเราก็เลยเราก็เลยต้องทำไปเรื่อยๆนะคะไม่รู้จักหยุดเอเนี้ยค่ะ
โหดาราสาว
มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่นอนอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาขายของลุกขึ้นมาทำงานเนี่ยมีอะไรปรึกษาพี่เอกันได้นะน้องๆนักข่าวทุกคนก็เหมือนกันค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยืมตังค์ได้ไหมคะ
มีอะไรเป็น อ่ะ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 
ช็อต feel รอบสองแล้ว
อ่ะกินรอบสองอันนั้นคุยกับพี่บุ้งเลยค่ะ
อ่ะพี่เอกถามเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องของพี่เอสกันตพงศ์สรุปแล้วรูปที่ออกมาเป็นเป็นอาการล่าสุดของพี่เอสเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ เออหมายถึงรูป
รูปที่วัดท่าไม้ลงอะครับ
อ๋ออันนั้นพี่เอยังยังไม่ทราบแต่คือล่าสุดนะคะพี่เอก็ได้คุยกับน้องปอยที่เป็นผู้จัดการน้องเอสว่าพี่เออยากเข้าไปเยี่ยมพี่เอสสักครั้งได้ไหม น้องปอยก็ได้โทรไปหาคุณแม่น้องเอสแล้วน้องแม่คุณแม่น้องเอสก็บอกว่าได้เลยค่ะแต่ขอเวลาสามวันเพราะว่าพอดีคุณลุงพี่เอสเสียอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็พี่เอก็รอเวลาสามวันก็คือเป็นเมื่อวานเมื่อวานพี่เอก็ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมพี่เอสนะคะ
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้อัปเดตได้ยังไงบ้างคะ
สีนงสีหน้า
เออพี่เอบอกตรงนี้เลยว่าทิศทางในการรักษาดีขึ้นค่ะดีขึ้นแบบเหมือนกับเหมือนกับดีขึ้นแบบดีขึ้นจนพี่เอน้ำตาไหลอะค่ะ
ลุกขึ้นมานั่งได้แล้วไหมคะ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวพี่เอคุยกับทางบ้านพี่เอสคุยกับทางครอบครัวแล้วก็ทางน้องชายพี่เอสน้องเอ็มนะคะ เราจะมีแถลงให้น้องๆสื่อมวลชนได้ทราบกันเพราะว่าพี่เอว่าเรื่องนี้อยากให้คุณหมอเป็นคนออกมาพูดเองเพราะว่าถ้าเอถ้าพี่เอพูดอะไรไปผิดพลาดอาจจะแบบว่าไม่ดีพี่เอก็เลยอยากให้ครอบครัวพี่เอสทั้งคุณแม่แล้วก็น้องชายแล้วก็คุณหมอมาจัดให้แถลงให้น้องๆนักข่าวหรือว่าพี่ๆทุกคนที่เป็นห่วงพี่เอสได้ทราบซึ่งทางครอบครัวพี่เอสก็มีเจตนารมณ์นี้อยู่เหมือนกันซึ่งตอนนี้กำลังปรึกษาทางโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอว่าจะพร้อมวันไหนแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ภรรยาพี่เอสอะค่ะประกาศใน ไอ จี ของภรรยาอะไรประมาณนี้ค่ะ
จริงๆพอเราเข้าไปเยี่ยมนี่มีการพูดคุยไหมครับหรือว่ายังไง
อ่ะก็คืออันนี้เดี๋ยวพี่เอ <laughs> ขออนุญาตนะคะขออนุญาตได้แต่ให้ทางครอบครัวแถลงอีกรอบนึงเพราะว่าเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟละเอียดอ่อนอย่างนี้ค่ะคืออยากให้คุณหมอบอกอาการที่ชัดเจนจริงๆเล่าให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าบางทีพี่เอพูดไปอาจจะผิดอาจจะถูกบ้างอย่างนี้แต่พี่เอก็คุยกับทางครอบครัวแล้วก็ทางบ้านพี่เอสเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะทางให้ให้แฟนพี่เอสได้ประกาศใน ไอ จี หรืออะไรแบบนี้ค่ะนะคะพี่
ไม่งั้นในส่วนตัวที่พี่เอเข้าไปเยี่ยมแล้วพอเห็นน้ำตาไหลเรารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่า
รู้สึกเออรู้สึกรู้สึกดีใจค่ะมันในทิศทางในการรักษาดีขึ้นจริงๆอย่างนี้ค่ะรู้สึกดีใจรู้สึกแบบ หลายๆอย่างรู้สึกดีใจมากเหมือนกับว่ารู้สึกว่าคำอธิษฐานที่เราไปอธิษฐานไปไหว้พระไปอะไรที่ขอพรให้พี่เอสอะรู้สึกว่ามันปาฏิหาริย์จริงๆอย่างนี้ค่ะพี่เอใช้คำว่าปาฏิหาริย์จริงๆค่ะ
แฟนแฟนคงแฟนคลับที่ลุ้นอาการพีเอสอยู่อะใจฟูได้เลยไหม
ค่ะ เร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เอจะให้ครอบครัวพี่เอสแล้วก็ทางคุณหมอมาแถลงให้ทุกคนได้ทราบอย่างนี้ค่ะนะคะ
คือปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วจริง
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆค่ะ แต่ก็คืออยากให้คุณหมอบอกว่าเป็นยังไงประมาณไหนไอ้เนี้ยค่ะแจกแจงรายละเอียดเพราะว่าเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะอย่างเนี้ยค่ะ
แจกแจงรายละเอียด
ๆค่ะแต่ว่าที่พี่ออกมาพูดนี้ก็คือขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว
ว่าประมาณนี้
ว่าประมาณนี้ค่ะนะคะทุกคนนะพี่เอขอบคุณทุกคนที่พี่เอรู้ว่าทุกคนเป็นห่วงไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็เข้าใจทุกคนเลยอย่างเนี้ยค่ะเหมือนกันอย่างเนี้ย
ค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ
สาวๆใสๆดาราสาว
เอ่อดาราสาวอินเสิร์ตค่ะอันนี้
นะ